ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานำมาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2025 ซึ่งวันนี้ถามว่าเป็นไกด์ผู้เล่นใหม่ไหมก็เอาจริงๆไม่ค่อยเป็นผู้เล่นใหม่เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของรอยร้าวนั่นเองก็คือเป็นรอยร้าวที่เป็นซีซั่นธาตุน้ำเรียบร้อยแล้วก็คือจะมีเป็นทีมของเราจะเป็นทีมเพเน่โซโล่นั่นเองก็คือจะเป็นทีมที่แบบว่าค่อนข้างสะดวกสบายและง่ายๆแต่นี่คือมายืนประกอบฉากเฉยๆแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มพูดถึงรายละเอียดไกด์เราจะพูดกันก่อนว่านี่คือ ID อะไรนี่คือเป็น ID Overlord ของเราที่เล่นตอนเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งก็ตอนนี้เวลาในการเล่นรู้สึกว่าจะเล่นมาประมาณ297 วันนี่ดูตรงนี้ 297 วันเรียบร้อยแล้วก็เป็น ID ที่เกือบจะปีแล้วแล้วก็ รอยร้าวรอบเนี้ยวิธีการเล่นได้ไงบ้างก็คืออันดับแรกใครที่เข้ามาครั้งแรกนะให้เลือกเซตก่อนนะเลือกเซตได้เลยว่าเราจะเอาเซตไหนซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่ชอบว่าเราอยากได้อันไหนเป็นพิเศษถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากได้ crit damage อยากได้ดูดเลือดก็เอาดูดเลือดมาแทนได้อะไรแบบนี้นี่คือแล้วแต่ชอบเลยมันไม่บังคับว่าต้องเอาแบบไหนถ้าเกิดว่าแบบว่า immune มันสำหรับ rank สูงเกินไปยังไม่ใช้ก็ใช้เป็น crit damage มาแทนก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบไม่มีปัญหา แต่ถ้าแนะนำก็คือพยายามอย่าเอาเป็นเซตที่เป็นแบบว่าพวก speed กับ cri อย่างเงี้ยไม่ต้องเอาเพราะว่ามันเป็นเซตที่ได้จากไวเวอร์แล้วไวเวอร์เราอยู่เป็นหายใจกับมันอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องเอาพวกนั้นหรอกไปเอาพวกที่มันแบบว่าเซตที่เราฟาร์มยากๆดีกว่านะเซตไหนแบบว่ามือใหม่ยังฟาร์มเซตเด็ดไม่ไหวก็เซตนี้ก็ได้นะเราได้แบบนี้ไป แล้วก็เราจะพูดถึงคร่าวๆรอยร้าวคืออะไรรอยร้าวเข้าได้ตอนเวล ID 60 ขึ้นไปนะแล้วก็ยิ่งเราลงไปเรื่อยๆมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันจะง่ายขึ้นเพราะจะมีอุปกรณ์ควบคุมรอยร้าวที่จะมีเป็นเลือกความสามารถเพิ่มเติมแล้วก็ยิ่งเวลเยอะก็จะได้ความสามารถเพิ่มแล้วก็จะได้ทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเรามาลงครั้งแรกมันจะบอสจะเลือดน้อยแค่ครั้งแรกนะครั้งต่อมาบอสจะเลือดเต็มแบบนี้นะแล้วก็เรื่องของโอกาสค้างเดี๋ยวเราอธิบายก่อนว่าโอกาสค้างคือยังไงบ้างโอกาสค้างก็คือถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่นเนี่ยต้องเล่นให้จบ 30 turn 30 turn ตรงเนี้ยต้องเล่นให้จบถ้า30 turn เล่นไม่จบมันจะลดเป็น1รอบเป็น 2 ครั้ง 30 turn ไม่จบลดไป1รอบ 30 turn ไม่จบเหลือ0เหลือ0จะ reset เลือดบอสจนเต็มอีกรอบแต่ถ้าเกิดว่าใครลองเล่นทีมแล้วแบบว่าทีมมันจบไม่ได้ก็กดเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกจนมันเหลือ0ให้มัน reset เป็น3รอบอีกครั้งก็ได้ ถ้าเกิดว่ามัน fail หรือว่าเราอยู่ไม่จบครบ อยู่ไม่ครบ 30 turn เนี่ยเราสามารถออกแล้วก็ไม่เสีย energy อะไรทั้งสิ้น ถ้าอยู่ครบ 30 turn จำนวนครั้งจะไม่เสีย แต่ว่าเราจะได้หักเลือดบอสตามที่เราตีไป สมมติเราตีบอสได้ประมาณ 50%ก็คือบอสก็จะเลือดเหลือ 50 กดเข้าอีกรอบมันจะเสีย energy 40 เหลือแค่ 20 หักไปเรื่อยๆ ลงแค่ 20 ยังบอสไม่ตายเหลือ 10%ตีอีกรอบก็จะเหลือแค่ 10 energy อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดทางที่ดี บอสตอนนี้ควรจะตี 2 ครั้งเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครมีเพเน่ควรจะตีแค่ 2 ครั้งไม่ควรเกินกว่านั้น ควรจะตีไงก็ได้ให้บอสเลือดเกิน 60% 70%ซึ่ง ID เนี้ยเราลองตีตอนเวล2ตีไปที่5 90%บอสเลือดเหลือประมาณ 10%นะก็คือโหดมากๆในการเทคนิคเพเน่โซโล่เนี่ยเขาซึ่งรอยร้าวรอบนี้คือแบบพิลึกมากๆเพราะว่าปกติรอยร้าวต้องไปจัดทีมนู้นทีมนี้ให้แบบโหดมากๆแต่ตอนนี้เพเน่โซโล่ไวที่สุดดีที่สุดแล้วก็ไวที่สุดไหมเราคิดว่าไม่น่าไวสุดแต่ดีที่สุดแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องปั้นตัวละครเยอะปั้นตัวเดียวแล้วก็ไปลงแล้วก็จบแล้วก็เอาเป็นเพื่อนมาช่วยให้กำลังใจก็เพียงพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นพูดอีกนิดนึงก็คือจะมีเรื่องลงรอยร้าวเนี่ยลงทำไมรอยร้าวเนี่ยเราลงเพื่อ2อย่างอันดับแรกคือรางวัลนี่พวกนี้มันจะได้เป็นพวกอุปกรณ์รุ่น85ซึ่งมันได้ง่ายมากถ้าเกิดว่ายิ่งเวลเยอะ one shot ได้นี่คือ 40 energy ได้ของประมาณ 4-5 ชิ้นเลย ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วก็ได้พวกอุปกรณ์ reforge พวกนี้ไปไว้ขึ้น 85 เป็น 90 เยอะมากๆ เช่นกัน แล้วก็ได้เครื่องรางดีด้วย แต่ข้อเสียของเนี่ยที่เราไม่ค่อยชอบฟาร์มเพราะว่าเนี่ยมันมีเครื่องรางเยอะก็จริง แต่ว่าถ้าเทียบกับไวเวิร์นนะ ไวเวิร์นที่ทุกคนลงกันเป็นแบบหายใจก็ไวเวิร์นนะ มันจะมีเป็นสิ่งที่เรียกว่าพวกเพชรสร้อย mythic อะไรพวกนี้เห็นปะมันจะมีไอ้พวกนี้อยู่ ซึ่งเราคิดว่าพวกนี้มันสำคัญกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะถ้าเกิดว่า รอยร้าวเนี่ยเราจะลงถึงแค่ให้เอา battle pass จบก็พอแล้วเราก็ไม่ลงต่อแล้วเอาว่าของมันดีก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้พวกเนี้ยเนี่ยมันไม่ได้พวกเพชรได้เหรียญได้สร้อยกาชาพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าใครขาดแคลนพวกเนี้ยเราคิดว่าควรจะมาลงไวเวิร์นดีกว่ารอยร้าวแน่นอนแต่เกิดว่าใครต้องการอุปกรณ์แบบว่าโอ้โหต้องการแบบเซ็ตดูดเลือดโหดๆไปให้ตัวละครไบโอมืดอย่างเงี้ยเราคิดว่าลงรอยร้าวมันจะหาของได้ไวกว่าและดีกว่าด้วยเพราะว่าของแดงมันได้ง่ายมากๆอะถ้าเทียบกับการไปหานั่ง craft อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใคร craft ได้ก็ craft ก็ดีกว่าดีที่สุดอยู่ดีแหละแต่มันก็เปลืองทรัพยากรแล้วก็ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเป็นรางวัล season ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรางวัลต่อ season season ธาตุน้ำก็จะมีรางวัลแค่นี้ถ้าเกิดว่าลงครบแล้วก็จบเรียบร้อยก็คือเราลงจบตีบอสตายหนึ่งรอบมันก็จะได้แต้มไปแลกของพวกนี้ได้ซึ่งเราก็รับเลยกันนี่เราได้มาก็ได้เป็นเนี่ยได้กล่อง reforge ได้โสมหลักๆก็พวกเนี้ยดีทุกอันควรจะเก็บให้ครบ 2,001 พอครบ 2,001 แล้วเดี๋ยวเราว่าก็จะกลับไปลงไวเวิร์นต่อเหมือนเดิมนะก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเตือนอีกหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีคำว่ารอยร้าวไม่ใช่ hunt ไม่ใช่การล่านะถ้าสัตว์เลี้ยง hunt จะไม่มีผลต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีคำว่ารอยร้าวเท่านั้นส่วน option อะไรบ้างอะไรก็ได้ขอแค่3อย่างให้มีคำว่ารอยร้าวรอยร้าวรอยร้าวแล้ว 3S อย่างนี้พอไม่ต้องสนว่ามันคืออะไรเพราะเราคิดว่าอันไหนก็ไม่ต่างกันมากมันแค่ 10% มันมีผลแบบว่าพลิกเกมขนาดนั้นหยิบไปเถอะนะแล้วก็ guardian ไม่ได้ใช้นะแล้วก็จะมีเป็นเพเน่ของเราอันดับแรกเลยคือเซตเจาะเกราะไม่มีผลต่อบอสตัวนี้ดังนั้นอย่าใส่เซตเจาะเกราะไม่มีผลเลยแล้วก็ artifact ใช้เป็น potion นะเพราะมัน safe ที่สุดแล้วเพราะบอสมันมีโอกาสที่จะห้าม heal หรืออะไรพวกนี้ได้แล้วก็จะมีเป็นเราใส่เป็นเซตเดือดดานเพราะว่าเซตเดือดดานเนี่ยช่วงแรกมันจะเก่งนะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่าไม่มีเซตเดือดดานก็ใช้เป็นเซต crit damage หรือว่าเซตดาบได้ไหมเราคิดว่าเซตดาบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เซต speed น่าจะดีกว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นเซตดาบนะก็คือเป็นเซตเดือดดานเซต crit damage แล้วก็เซต speed อย่างนั้นดีกว่าแต่ให้ใส่เซตรองเนี่ยเป็น cri หรือว่าเป็นเซตเลือดนะเพราะจุดที่สำคัญจริงๆคือการบิวสองอย่างคือ speed เลือดแล้วก็ critical มีแค่3อย่างที่จริงด้านหลักมีแค่2อย่างเพราะที่เหลือมันไปแซมเอาได้อย่างแรกคือ speed เนี่ยเราคิดว่า safe สุดคือประมาณ168ถึง171อยู่ในช่วงนี้เท่านั้นเกินกว่านั้นถ้าเกิดว่าลองสังเกตดูง่ายๆว่าถ้าตัวละครติดใบ นั่นคือไม่ได้แล้วนั่นคือมัน speed tuning ไม่ดีแล้วต้องไปพยายามลด speed ให้อยู่ใกล้เคียงกับที่เราบอกแต่เราคิดว่าโอเคที่สุดคือ169กลางที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครได้171 172ลองดูว่ามันโดนใบไหมถ้าโดนใบลด speed สักหนึ่งทำไงก็ได้ให้มัน speed ลงมาแล้วก็เรื่องเลือดเนี่ยก็คือให้ทำเป็น 21,000 แล้วก็ defense ให้ได้เกิน 1,300 ประมาณนี้ที่จริงอันนี้ก็ยังมี fail บ้างนะแต่ว่า fail ไม่บ่อยนานๆทีเพราะมันจะมีเรื่องของแบบบอสติดคีหรือบอส 15% ไหมหรือเรื่องแบบ debuff เยอะเกินอะไรเงี้ยแล้วแบบล้างไม่ทันไหมอะไรก็เป็นเรื่องของดวงซึ่งมีโอกาสจะมีตีเบิ่มได้ไม่ 100% แต่ถ้าอยากให้แบบ safe จริงๆทำเลือดสัก 20,000 22,000เนี่ย safe มากๆนะแล้วก็สร้อยคอถ้าเกิดว่าทำดันเลือดไม่ได้จริงๆทำสร้อยคอเลือดออฟหลักเป็นเลือดนะซึ่งตอนนี้ของเรามันจะเป็นแบบว่าเป็น crit damage เลือดแล้วก็ speed นะก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครดันเลือดไม่ไหว crit damage เนี่ยทำแค่230หรือ200เป๊ะๆก็ได้ซึ่งทำไงก็ได้ให้แบบมันตีเบาไม่เป็นไรแต่แค่ให้มันแรงกว่าครึ่งหนึ่งก็พอแรงกว่า 50% ได้ก็คือโอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาตัวละครมาเป็นแผนช่วยแผนช่วยคืออะไรก็คือเราจะเห็นว่าเนี่ยมันบอกเพเน่โซโล่แล้วไอ้3คนที่เหลือมันคือใครมันเป็น คนลักเก็บใช่ไหมไม่ใช่นะมันก็คือเป็นแบบคนที่มาช่วยเหลือเพราะว่าตัวละครพวกนี้ไม่ได้ใส่ของอะไรเลยห้ามใส่ของด้วยครับแล้วก็คือเรามาเพื่อเอาแผนถ้าใส่ artifact ตัวละครตาย artifact หายความสามารถหายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของแผนเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยต่อให้ตัวละครตายก็ตามซึ่งจะมีแผนอะไรที่น่าสนใจบ้างก็คือจะมีเป็นทาราที่เพิ่มโจมตีอันนี้ดีมากๆแต่ถ้าเกิดใครดันเลือดไม่ถึงก็ใช้ตัวละครที่เป็นแบบแผนเลือดก็ได้แต่แผนเลือดเนี่ยระวังนิดนึงนะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบบิวตัวละครแบบเวล30แบบเราเนี่ยเลือดมันเยอะเกินแล้วมัน one shot ไม่ได้คือบอสต้อง one shot เราไม่ใช่โดน damage burn ตายต้องโดน one shot เท่านั้นถ้าเกิดว่าเอาไปแทนเลือดเนี่ยแล้วลูกน้องเราตีไม่ตายอาจจะแย่ได้นะทางที่ดีคือตัวที่เป็นแผนเนี่ยควรจะไม่ควรจะอัพเวลเลยว่าเต็ม ควรจะเป็นเวล5ที่แผนเต็มอย่างนั้นแต่คือเราเป็นคนที่แบบว่าเราเวลาเราหาตัวละครเนี่ยเราชอบเก็บคำว่าซ่อนฮีโร่สูงสุดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะมันก็เลยเป็นแบบว่าไม่มีที่เป็น ฮีโร่3ดาวที่เราล็อกไว้เนี่ยเราอัพเต็มหมดเลยแต่ก็เลยต้องใช้แบบเวล30ไปแต่ก็เลยเลือดมันเพียงพอแหละเราเลยไม่ได้ต้องใช้แผนเลือดเท่าไหร่แล้วก็ จะมีแผนอะไรอีกที่น่าสนใจก็คือจะมีเป็นฟิลเลียสฟิลเลียสเนี่ยเป็นตัว4ดาวนะเป็นแผนคีถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่อง crit rate ไม่พอใช้ฟิลเลียสได้จะมีเป็นเรื่องของคารินคารินก็ใช้ได้คารินก็แผนคีเหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งยืนต้องเปลี่ยนนะก็คือยืนข้างบนเอามีเป็นไหนอีกก็คือจะมีเป็นพวกแผนโจมตีแฟตเนี่ยก็ลองเลือกไล่ดูเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดหลักๆก็คือต้องไม่โจมตีแฟตนะรู้สึกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มน้อยมากต้องเป็นแฟตพวกตัวละครแบบ3ดาวอ่ะถึงจะพอได้เช่นแบบไอ้ให้เราใช้อยู่ก็มีเป็นทารัสมีเป็นเลน่ามีเป็นไม่ใช่เลน่ามีเป็นเอนอตมีเป็น ไอ้ลังเรานี่แผนเลือดมิวนี่ไม่ใช่เอียนได้เอียนแผนโจมตีเจน่าได้เป็นนี่เปลี่ยนคลาสได้ก็มีปัญหา รู้สึกว่าเปลี่ยนคลาสจะมีโจมตีเพิ่มด้วยปะนี่เราไม่ชัวร์เรายังไม่คุยเปลี่ยนคลาส quest เปลี่ยนคลาสโคตรน่ารำคาญไอเทอร์ก็ได้อะไรแบบนี้ก็ตัดสินใจได้ตามใจชอบเลยอันนี้โจมตีปะอันนี้ป้องกันไม่ต้องหรอกเพราะว่ามันไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวเราไปลงให้ดูสักหนึ่งตาแต่นี่คือแจ้งให้ทราบก่อนว่าเราเวล7แล้วเราก็คือตอนนี้เราเกือบจะ one shot ได้ละเราไม่รู้ว่า one shot ได้ยังแต่ก็คือถ้าเวล8อ่ะเดี๋ยวพูดถึงควบคุมอีกนิดนึงแล้วกันคือเราจะมีเป็นถ้าเกิดว่าเราเวล8นะเราจะมีเป็นเนี่ยก็คือเพิ่มพลังโจมตีและต้านทานเจาะเกราะฮีโร่แถวหน้า 50% ซึ่งอันนี้อาจจะแบบขัดกับคารินนิดหน่อยถึงจุดนั้นจริงๆเราคิดว่าคารินอาจจะ ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งอาจจะแบบไปแก้ status ให้คีมันร้อยเอาน่าจะง่ายหรือเปล่าแต่นั่นคือคารินไม่แนะนำเหมือนกันไม่แนะนำเอาคารินนะเหมือนกันไปเอาแค่ฟิลเลียสก็เพียงพอละ แล้วก็อันอื่นมันไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ตรงคลาสแล้วก็หลังจากที่เวล8แล้วเนี่ยเราคิดว่าเวล15เนี่ยคือ15กับ21เนี่ยไม่ต้องเลือกเราก็ได้มั้งมันคือยังไงมันก็ตบตายแล้วอ่ะคือเวล8นี่เราก็ตบตายแบบทุก take อยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเวล8นะเปลี่ยนจากไอ้ที่เป็นผู้ประสาน heal เนี่ยมาเป็น โจมตีด้วยเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่ไม่ใช้โจมตีเพราะมัน heal ไม่ทันมัน heal ไม่ไหวนะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเวล8แล้วเนี่ยมัน heal ทันแล้วเพราะว่ามันมีเป็นบวกโจมตีเพิ่มทำให้ไอ้ดูดเลือดเนี่ยมันดูดแรงๆแล้วมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะถ้าเกิดช่วงแรกใครที่จบรอบแรกเนี่ยให้แวะกลับออกมาก่อนแล้วมาเติมมาเลือกอันนี้ก่อนแล้วค่อยมาลงต่ออีก2 3 4 5 6 7พอถึงเวล8ปุ๊บเราก็มาเลือกที่เป็นอันนี้แล้วก็เปลี่ยนเนี้ยไปโจมตีนะประมาณนี้แต่ตอนนี้เราเอาลงเป็นแบบว่าให้ดูก่อนหนึ่งอย่างนะแต่ทีนี้ก็คือน่าจะเกือบจบแล้วมั้งเพราะว่าที่เราดูล่าสุดเนี่ยมันก็คือ เหลือ 10% น่ะรู้สึกว่าเวล6มั้ง 10% แต่นี้คือเราไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่เปิด skill เพเน่สิ่งแรกที่ต้องสังเกตเลยก็คือบอสต้องซัดหน้าแล้ว3ตัวนี้ต้องตายอย่าให้มีใครรอดนะถ้าเกิดว่ามันเหลือเลือดแค่จี๊ดเดียวแล้วติด burn เนี่ยไม่นับเพราะมันจะกิน turn อันนี้มันจะซัด turn นี้เอาดังนั้นต้องให้โดนปุ้มเดียวแล้วหายไปเลย แบบนี้ อ๋อเรามีแผนเลือดอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเพเน่ไอ้นี่โอเคแปลว่า30ก็ได้อยู่พอตายหมดอย่างเงี้ยก็คือสมบูรณ์แล้วแล้วเราก็ปล่อยให้มัน auto ไปเลยไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นดูไปก็เครียดเดี๋ยวเราก็นั่งอย่างสบายใจแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ mechanic มีอะไรบ้างก็จุดที่ระวังก็มีแค่ไอ้ skill ที่มันต่อยเมื่อกี้ไอ้ skill นี้มันต่อยมันจะติดใบ5 turn นี่คือเรื่องใหญ่มากแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำ speed ถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมี immune ตลอดเวลาแล้วมันจะรอดนะซึ่งมันก็จะไม่โดนต่อยแล้วติดใบแล้วก็ skill 3เนี่ยดูดเลือดแรงๆทำให้มีชีวิตรอดไปได้แล้วก็ตีเบิ้ลด้วยนะ
I believe in you, Papa. I'm coming. Hold me till I can breathe no more. Give it to me. Paralyze me with your love. And I'll wrap you up tight.
โอเคแล้วก็มีเรื่อง arc นี่ก็คือถ้าเกิดว่าเราตีเบิ้ลตอนที่เรามี buff ไอ enrage เนี่ยมันจะลบ1อันแล้วเปลี่ยนไปเป็นโจมตีไปเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าซึ่งก็คือมันจะลด resist บอลแล้วก็เพิ่ม damage ที่ได้รับแต่เราคิดว่าพวกเนี้ยไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกโอเคเมื่อกี้เราตายไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ช่วงประมาณ21เนี่ยเราจะตายเสมอเลยไม่รู้ทำไมแต่ก็มันก็ยังมีผ่านบ้างแหละ skill อื่นเราไม่อ่านเลยจริงๆคือนอกจากเพเน่โซโล่เราคิดว่า skill บอสมันไม่ต้องอ่านก็ได้ <laughs> งั้นเราไม่อ่านแล้วกันเดี๋ยวเรารอดูไปว่าเพเน่โซโล่เป็นไงต่อบ้าง แต่ก็ดูแค่เลื่อนนั่นแหละว่าตอนจบบอสมันยืนจบได้ไหมไม่ตายก่อนอะไรแค่นั้น ในส่วนใหญ่มันก็จะล้างห้าม heal มันก็ดูดเลือดทันตลอดมันก็ไม่มีปัญหาแล้ว เนี่ยก็มี immune แล้วก็จะไม่โดนใบอันนี้จุดระเบิดท่านี้จุดระเบิด แล้วก็ดูดเลือดสู้
I love you. Stay with me.
แล้วเราแซงบอสมาเนี่ยมันต้องแซงบอสแล้วบอสจะต่อยเราแต่เรามี immune ก็จะไม่โดนใบ เดี๋ยวเราจำดูผิด <laughs> ไม่เป็นไร แต่เนี่ยหลักๆก็คือให้อยู่ครบ30 turn ให้จบดูเลขสายบนนี้ มีตัวไหนที่เราต้องพูดอะไรอีกไหม Guardian ไม่ต้องกดนะ Guardian ไม่ต้องกด ปล่อยไปได้เลย นะดูเลือดเต็ม skill 3ปุ๊บคือดูเลือดเต็มเลย นะแซงบอสแล้วก็ immune มาแต่บอสก็ต่อย ไม่ต่อยสักทีเราจำดูเพี้ยนไม่เป็นไรไม่สำคัญละ
I'll wrap you up tight.
จุดระเบิดแต่เราไม่ตายเพราะเราแข็งแกร่ง
Hold it in. Give it to me.
น่าจะต่อยแล้วใช่ไหมมันไม่ต่อยมานานมากแล้ว
Paralyze me with your love. I'm coming.
ถ้าเกิดว่าใครโดนติดใบไปว่า speed จูนไม่ดีก็ไปจูน speed มาใหม่ นะ
Till I can breathe no more.
เซตอะไรดีสุดเหรอเราว่าเซตเดือดดานดีสุดแต่ artifact เนี่ยต้องใส่ potion เท่านั้นใส่อย่างอื่นเราไม่รอดต้องใส่ potion อย่างเดียว
You up till
มันจะไปตายตรงห้าม buff เนี่ยแหละ ไม่ใช่ห้าม buff ห้าม heal มันจะตายตรงห้าม heal
Papa loves me.
แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างก็ควรจะเป็นถ้าเกิดว่า auto บอสตอนนี้ข้างนอกบ้านควรปิดเสียงด้วยนะเพราะว่า เสียงเพเน่มันอันตรายไปหน่อยนะ
I believe
อย่าลืมอันนี้ฟังดูเหมือนเป็นโจ๊กแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะสำคัญต่อภาพลักษณ์คนแต่ละคนมากๆดังนั้นเราแนะนำว่าปิดเสียงด้วยถ้าเกิดว่าใครไปฟาร์มนอกบ้านนะอย่างน้อยถ้าใส่หูฟังก็มั่นใจด้วยว่าหูฟังเสียงไม่รั่ว
Till I can breathe no more.
แต่จริงๆมันก็มีทีมที่แบบไวกว่านี้ถ้าเกิดว่าใส่ตัวละครแบบว่าเป็นทีมของมันอะแต่คือมันก็ต้องไปปั้นตัวละครมาเพิ่มอะ เราคิดว่าไปทำโซโล่ไปเลยดีกว่าเพราะยังไงเวลา auto หมดเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา auto ด้วยสัตว์เลี้ยงนะเราสามารถ auto แล้วกดพับจอได้แล้วก็พับจอแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเอาไปเล่น arena ไป guild war ไป เล่นแบบฟาร์มกดมือฟาร์ม rune ฟาร์มอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรให้ทำเยอะแต่เราคิดว่าเรื่องเวลาหมดเนี้ยไม่ค่อยสำคัญมากหรอกเอาแค่มันผ่านให้ไวที่สุดแล้วก็ให้แบบว่าตุ้มเดียวตายก็โอเคละเพราะว่าถ้าเราตาย2 take ผ่านเนี่ยมันจะเสีย energy ประมาณ40บวก20ซึ่งมันเป็น60แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่านแบบว่าตุ้มเดียวเนี่ยก็เสียแค่40ได้รางวัลครบเลยอ่ะซึ่งตอนนี้เราผ่านละตอนนี้คือหมดละพอครบแล้วเนี่ยมันก็3 turn ด้วยว่ะ แต่คือจะจบแล้วนะก็นี่ตีปุ๊บเราก็ตีคือ1โป๊ะลั่น2เลือดเต็มตอนนี้บอสคงไม่ one shot เราด้วยท่าอะไรสักแปลกๆนะหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เอาเหลือ2 turn ละแต่ก็คือบอสเนี่ยยังไม่ตายนะบอสยังไม่ตาย เรียบร้อยโป๊ะตีเบิ้ล
I'll wrap you up tight.
จบละแต่นี่คือถ้าเกิดเวล8บอสจะตายชัวร์ๆเลยว่าเดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่มโจมตีจากอันนั้นแล้วก็ใส่ที่เป็นอุปกรณ์โจมตีมาเพิ่มตอนนี้ก็คือตีไป 93% นะก็ประมาณนี้สำหรับเวล7ถ้าเกิดจริงเวล2เราคิดว่าเวล2กับเวลก่อนนั้นเนี่ยมันคือคะแนนไม่ต่างกันมากอะไม่ว่าจะตีประมาณแบบว่าเหลือประมาณเลือดเหลือ40หรือว่าเลือดเหลือประมาณ7เนี่ยมันก็ต้องตี2รอบอยู่ดีดังนั้นเราคิดว่าให้มันเกินครึ่งก็พอแล้วถ้าเกิดว่าใครตีแล้วไม่เกินครึ่งแปลว่าของมันยังไม่ไหวอย่าเพิ่งรีบมาฟาร์มโหมดนี้นะโหมดนี้เป็นโหมดที่ต้องการของมากๆแล้วก็ ถ้าเกิดมันลงแล้วมันต้องลงถึง3รอบเนี่ยเราว่าอย่าเพิ่งมาโหมดนี้ไปโหมดอื่นก่อนแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่มีเพเน่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีเพเน่เนี่ยต้องจัดทีมเป็นทีมจริงทีมจังเลยซึ่งมันจะใช้ตัวละครแบบว่าพวกโคเอน้ำที่เราเห็นนะมีเป็นโคเอน้ำลูลูกะเลมตัวละครอะไรแบบนั้นมาซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูคลิปเป็นไกด์คนอื่นแยกแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าช่วงนี้ใครอยากสะดวกสบายที่สุดสุ่มเพเน่มาเพราะเพเน่ตอนนี้เราให้ตำแหน่งของเพเน่คือราชินีแห่ง PVE ซึ่งราชาคือพี่บิ๊กตอนนี้ราชินีคือเพเน่สองตัวนี้คือเป็นโหดมากใน PVE แบบลงคอนเทนต์ได้เยอะมากๆดังนั้นเราคิดว่าเพเน่เป็นตัวละครที่มือใหม่คุ้มที่จะสุ่มผู้เล่นเก่าก็คุ้มที่จะสุ่มดังนั้นตัวละครนี้ไม่ควรข้ามแต่ว่าใครที่เพชรน้อยสร้อยน้อยระวังตรงนี้ให้ดีเพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหน้าซึ่งไม่นานนะเราคิดว่าจะแบบอีก2สัปดาห์จากคลิปนี้หรือว่า2สัปดาห์จากวันนี้กี่โมงวันนี้วันที่29อีก2สัปดาห์น่าจะ มีเป็นตัวคอ limited ใหม่อีกตัวหนึ่งมาแล้วดังนั้นอาจจะอันตรายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเป็น limited ที่เป็นไลอาด้วยก็คือมีเป็น2ตัวเลยไลอาตัวหนึ่งก็ตัวใหม่ตัวหนึ่งอาจจะแย่ได้ถ้าเกิดว่าใครสุ่มเพชรในเราเพชรน้อยแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังลงในเรื่องไม่เยอะเราคิดว่าหาสร้อยทันไม่ใช่ปัญหานะก็จัดการบริหารเอาเองแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็คงต้องไปหาทีมอื่นเอาซึ่งเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปอื่นแต่วันนี้เราไปก่อนแล้วคนเจอกันใหม่คลิปหน้า